สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมิวนะคะ B-MED Channel ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง 8 อาการต่อมทอนซิลอักเสบกันค่ะ อาการที่ 1 นะคะ ก็จะมีไข้สูงค่ะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีอาการอ่อนเพลียค่ะ 2 นะคะ มีอาการปวดหัวไอและก็จามค่ะ 3 นะคะ มีการปวดหูค่ะ 4 จะมีอาการกลืนอาหารลำบากนะคะ และทำให้เบื่ออาหารค่ะ 5 นะคะ เสียงพูดนะคะ เหมือนอมของอยู่ค่ะ 6 นะคะ ต่อมน้ำเหลืองที่ลำคอโตค่ะ 7 นะคะ ต่อมทอนซิลโตค่ะ บวมแดงและเป็นหนองค่ะ 8 นะคะ ก็จะมีกลิ่นปากค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน